สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเสร็จทันก่อนเศรษฐากลับจากต่างประเทศแจ้งใช้งบประมาณ138ล้านบาทรวมระบบไอทีป้องกันภัยไซเบอร์บรรยากาศทำเนียบรัฐบาลพบว่าสนามหญ้าบริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลได้ปูหญ้าพาสพาลัมใหม่เรียบร้อยภายหลังจากที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีใช้เวลาปรับปรุงช่วงที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปฏิบัติหน้าที่ต่างประเทศกว่า10วัน ขณะที่ก่อนหน้านี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายถึงการตั้งงบประมาณ138ล้านที่สูงเกินจริงจนทำให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องออกมาชี้แจงว่าเอารูปสนามมาแล้วมาบอกว่า138ล้านมันบิดเบือนนิดหน่อยมันไม่ใช่สนามหญ้าอย่างเดียวมีหลายเรื่องมีทั้งระบบไอทีทั้งระบบรักษาความปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์และอะไรอีกหลายอย่างมันถึงเวลาแล้วตนเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบข้อบังคับที่ถูกต้องรองเลขาธิการนายกฝ่ายบริหารได้ชี้แจงไปแล้วสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังต้องรุ้นไปที่รายได้ให้สูงขึ้น3เท่าใน4ปีตามคำมั่นสัญญาของนายกนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยสำนักข่าว INN ถึงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลว่าต้องติดตามต่อไปว่าภาคปฏิบัติจริงจะดำเนินการลักษณะไหนอย่างไรแต่เชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นคือสันติสุขและการพัฒนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ควบคู่กันไปถ้าทั้งสองอย่างเกิดผลสำเร็จมองว่าประชาชนก็จะพอใจและต้องการเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นจึงอยากถามกับรัฐบาลว่าในภาคปฏิบัติจริงรัฐบาลดำเนินการแนวทางนี้หรือไม่เกิดผลสำเร็จจริงหรือไม่ในเรื่องการพัฒนารวมไปถึงทิศทางการเจรจาสันติสุขจะเป็นอย่างไรส่วนการที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ลง3จังหวัดชายแดนภาคใต้มองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจะได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยสำหรับทิศทางการแก้ไขปัญหาต้องไปถามนายกรัฐมนตรีเพราะเท่าที่ติดตามการลงพื้นที่ในครั้งนี้นายกประกาศทำรายได้ให้สูงขึ้น3เท่าใน4ปีถือเป็นคำมั่นสัญญาของนายกที่ต้องติดตามว่าจะทำได้จริงหรือไม่ขณะเดียวกันนายจุรินทร์มองสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังอยู่ในแง่ของความไม่สงบเพราะมีความเสียหายมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ส่วนตัวอยากเห็นความสงบถ้ารัฐบาลทำได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีกิตติศักดิ์มี 36 สวร่วมลงอภิปรายรัฐบาลยันทุกคนพร้อมมากนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมวุฒิสภาถึงการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 153 ของสมาชิกวุฒิสภาในวันที่ 25 มีนาคมนี้ ว่าสมาชิกที่เข้าชื่อไว้ตอนนี้ 36 คน มีความพร้อมมาก ยกเว้นกิตติศักดิ์ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมการพิจารณาเวลาผู้ที่จะอภิปราย ส่วนจะอภิปรายด้วยหรือไม่นั้น ขอให้ติดตามดูถ้าคนที่อภิปรายเก่งๆดังนั้น ตนจะไม่อภิปราย ทั้งนี้การที่มีสวอภิปรายเพียง 36 คนนั้น นายกิตติศักดิ์ชี้แจงว่าด้วยเวลาที่จำกัดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา การแบ่งเวลาตอนนี้สวได้อภิปรายทั้งหมด 12 ชั่วโมง และฝ่ายรัฐบาลขออภิปราย 3 ชั่วโมง ส่วนกำหนดการของนายกรัฐมนตรีไปเชียงใหม่ในเวลาเดียวกับนายทักษิณด้วยนั้น นายกิตติศักดิ์ถามกลับว่านายกคนไหน เห็นเขาว่ามีตั้งหลายคน และกล่าวต่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ความบังเอิญมันไม่มี มีแต่การวางแผนกันไว้ทั้งนั้น แต่ก็ต้องเห็นใจนายกเศรษฐาที่ตระเวนไปรอบโลก ไฟป่าตำบลเขาทอง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เริ่มคลี่คลายวันนี้เฮลิคอปเตอร์กรมฝนหลวงบินโปรยน้ำดับไฟป่าอีกรอบ นายกิติพลวุฒิวงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ เปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าจากกรณีไฟป่าที่ภูเขาปากเบน หมู่ 4 จังหวัดกระบี่นั้น ขณะนี้เริ่มคลี่คลายลงตามลำดับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะกรมฝนหลวงส่งเฮลิคอปเตอร์บินโปรยดับไฟป่า พร้อมอุปกรณ์สนับสนุนดับไฟป่าทำให้ดับไฟป่าจุดใหญ่ๆได้แล้ว ซึ่งในวันนี้จะระดมขึ้นบินอีกรอบ จึงคาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมชายหาญภักดีปฏิมา ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เรียกประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นวาระเร่งด่วนไปแล้ว เพื่อหาแนวทางดับไฟป่าที่กำลังลุกไหม้ โดยประสานไปยังปภ.และกองทัพภาคที่ 4 เพื่อขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ขนน้ำขึ้นไปดับไฟ รวมถึงเตรียมประสานในการทำฝนหลวงสนับสนุนการดับไฟป่าอีกทางหนึ่งด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News.